ถามว่าเขามีพลังไหมเขามีนะครับ เดี๋ยวคุณจะเริ่มเลยนะ เดี๋ยวหายใจก่อน ก็ธรรมดาทุกคนทำได้นะ เชื่อครูหน่อย หายใจครับ
มินมิน
จับไว้นานๆนิดนึง อันนี้ด้ามมีดนะครับ อันนี้ด้ามมีดนะครับ ด้ามมีดนะครับ มันจะประกอบคมมีดนะครับ นี่คือคมมีดนะครับ
เออ ลาย
คมไหมเนี่ย
คมมาก
คมพอไหมเนี่ย
คมมากครับ คมมาก
คมเนาะ
เออ มันเจ
จะเริ่มเลยนะ สบายสบาย
ไข่แมว
เชื่อว่ามันคืออะไร ถั่ว
ถั่ว
ครับ พร้อม อยากถ่ายใกล้ๆไหมล่ะ มาที่สิ มาใกล้ๆสิ เครื่องเลยนะ พร้อมนะ
ถ่าย ถ่าย ถ่ายข้างล่าง
เรื่องธรรมดาธรรมดา ปัญหาเล็กๆ ปัญหาเล็กๆ ใช่ไหมครับ พร้อม ครูก็พร้อม
หนูก็พร้อม
เร็วนะ มันเร็วจริงนะ